กล้องตก ไปค่ะทุกคน เข้ามาในถ้ำแล้วนะคะ เข้ามาในถ้ำแล้วนะคะ อ้าว บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ มา say hello กล้องหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล บ๊อบบี้ บอกทุกคนหน่อยมาทำอะไร มันไม่รู้จัก ภูด่านไหค่ะ ตรงนี้นะคะ
เอาไปกัน เออยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่ เข้าไป
เอาพญานาคี
มามา
โอเค เอาถ่ายพี่บ๊อบบี้ โอเคแล้วค่ะ พี่บ๊อบบี้
ยิ้มนะบ๊อบ มา ยิ้มบ่ ยิ้มเพื่อว่ามันยิ้มให้หมอฟันเลย
เรานั่งได้ไหมตรงนี้เนี่ย ไม่ได้เนาะ
ไปไปไปเดินลง
ไม่ได้ เข้าไปข้างในก่อน ยังไม่เข้าไปข้างในเลยแอม แอมเข้าไปข้างในก่อน
มา
เอาสอดเข้ามาทางนี้เฉยแอม
ลูกมันแห้งมันจังทายบ่ได้กล่องมันเป็น
มันถ่ายได้อยู่ค่ะ คุณยาย
ของข่อยแม่ของข่อยขยะ
มันก็ถ่ายได้อยู่ ถ่ายแล้ว
บ่ข่อยจะทายอันนี้เอาลูก
เออ ไปนั่งแอมไปถ่ายแล้วแอม พี่แอมถ่ายได้อยู่
อ้าวข่อยฮ้อนแล้วมองนี่หันไทยข่อย
มาแล้ว โอเคค่ะทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้า